ซีนนี้สีสุด Sin Supreme, Pre, Pre, Sin Supreme, Pre, Pre.
สวยกี่โมง ตีหนึ่งเหรอ ตีสองเหรอ ตีสามเหรอ ตีห้าเหรอ หกโมงเหรอ เจ็ดโมงเหรอ แปดโมงเหรอ ไม่สวยเลย ไม่สวยสักโมง จบ
ไม่ได้ ไม่ได้
Birthday, happy birthday, happy birthday to you, hey yo, happy birthday to you, hey bo, happy birthday, happy birthday, yeah yo, yeah yo, happy birthday to you. <laughs> Hey yo.
We Wonder X ลิงลิงคองมาแล้วเปิดมาปุ๊บหล่อมาเลยจ้าโปสเตอร์ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวต้องไปหากรอบมาใส่ละ ส่วนหมวกก็สวยมากของคอนี้ก็ตามคอลเลกชันเลยเป็น Always Wonders แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหลิงหลิงคองอันนี้เขาลง detail เยอะขึ้นด้วยนะ เขามีที่เก็บปลายหมวกให้ด้วย แต่นี่อันนี้เลยเป็นอันที่เราอยากได้ box set อันนี้มากก็คือ ตัวสมุดนั่นเอง ว่าตอนเห็นที่เขารีวิวมาตอนแรกอ่ะ มันจะมีเหมือนเป็นประวัติของพี่หลิงอยู่ด้วย แล้วก็มีรูปพี่หลิง โอ้โห หล่อมากเขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยว่าเขาหล่อขนาดนี้เนี่ยเฟรมที่ให้มาก็คือสวยมาก เดี๋ยวไปตั้งตรงหัวเตียงเลยห้าเฟรมนั้นก็เวียนสลับทุกวันไปเลย ส่วน Custom Keychain อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ K กับ เอ ดับเบิลยู นะคือ Always Wonder น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กส่วน photocard อันนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึง มีคนมาขอเต็มไปหมด เพราะว่าพี่หลิงหล่อมาก ดูดิ โอ้โหหล่อเกินไปไหมคะคุณพี่ คลิปนี้จะมีคำว่าหล่ออยู่กี่คำเนี่ย นี่แต่อันนี้เป็น keychain มาแบบสวยๆ คือหัวใจเราตอนนี้นะคะ มีพี่หลิงอยู่ในนั้น <laughs> ครบแล้วของในกล่อง Always Wonder X หลิงหลิงคอง Unribbon The Birthday Collection Happy Birthday นะคะพี่หลิง คอลเลกชันนี้สวยมาก โดยเฉพาะตัวโน้ตบุ๊กเราชอบมาก รอมาตลอด
สามคำให้กับลุควันนี้ค่ะ จึ้ง พิงค์ล้ำค่ะ เหมือนกันแดดของ Herhyness ค่ะ เยอะกว่านี้ได้ไหม ได้ โอเค สวย มั่นใจไม่กลัวแดดค่ะ